เฮ้ยไม่มั่นใจเลยอยากจัดฟันอะจัดฟันที่ไหนดีนะ อ้าว อยู่ตรงนี้นี่ สวัสดีค่ะ พอดีอยากจัดฟันเห็นคลินิกอยู่ตรงนี้พอดี พอมีโปรโมชั่นอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
โปรโมชั่นจัดฟันวันนี้นะคะ จ่ายเพียง 599 บาท รับสิทธิ์ฟรีของแถม 10 รายการ มูลค่า 25,000 บาท ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ตรวจวางแผนการรักษาฟรี เสร็จแล้วเนี่ย คนไข้พิมพ์ปากเอ็กซเรย์2ฟิล์มใหญ่ฟรีนะคะ มูลค่า 1,200 บาท ถ่ายรูปวิเคราะห์ก่อนจัดฟัน ฟรี มูลค่า 500 บาท ฟรี ค่าติดเครื่องมือจัดฟัน มูลค่า 9,000 บาทนะคะ พอคนไข้ติดเครื่องมือไปแล้วเนี่ย ติดเครื่องมือหลุดฟรี 3 ตัวแรก มูลค่า 1,500 บาท พอคนไข้จัดฟันเสร็จเนี่ย ฟรีค่าถอดเครื่องมือและขัดคราบกาว มูลค่า 2,000 บาท ฟรีรีเทนเนอร์1คู่ มูลค่า 5,000 บาท ลด 40% ฟอกสีฟัน มูลค่า 2,000 บาทค่ะ เมื่อชำระครบก็ไม่ต้องชำระเพิ่มนะคะ ก็ดูแลตลอดการรักษาจนจบเคสนะคะ สุดท้ายก็คือสิทธิประกันสังคมขูดหินปูนฟรีไปเลย 900 บาทนะคะ
คุ้มขนาดนี้ต้องมาแล้วนะคะ
ทักเลยไลน์ Facebook ปรึกษาวางแผนฟรี